อากาศร้อนจังเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยเช้านี้อากาศร้อน ก็ทำงานเช้าออกมาทำงานเช้านะคะ แล้วก็ พาทุกคนมา เดิน vlog กันก่อน กว่าจะ stream สดได้เนี่ยคือแบบต้องหมุนหน้าจอให้มันเป็นแนวนอนมันหมุนไม่ค่อยได้มันจะให้แบบตั้งตรง อันนี้คือแบบบขสนะ เดี๋ยวสลับกล้องปึ๊บ อ่ะ อันนี้รถทัวร์ ที่จะทำงานวันนี้ เป็นรถตู้ ไม่รู้ว่าเครื่องนี้จะมีกันสั่นไหม เพราะว่าไม่ได้ใช้ อีกเครื่องหนึ่งไลฟ์ ตอนนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะทุกคน บรรยากาศบขส ก็ประมาณนี้เงียบๆหน่อย ช่วงนี้จะมาแบบในธีมไลฟ์สดมากขึ้น อ่ะ เดี๋ยวนั่งคุยกัน นิดนึง กับหัว เอียงๆหน่อย เอียงๆ โอเค วันนี้ <laughs> กล้องเอียง ทักทายกันหน่อยเดี๋ยวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน โอเค ได้ไหม มันอาจจะแบบ สั่นๆนิดนึงเนาะ วันนี้ก็จะเดินทางจากลำปางไปกรุงเทพนะคะ 11:30 น.ตอนนี้ก็รอเวลาอยู่ เวลาก็ยังมีเยอะอยู่ ก็เลยแบบว่ามาไลฟ์ นิดหนึ่งนะคะทุกคน ตอนเช้ามาถึงเมื่อเช้าก็ตีสี่กว่าเนาะ แล้วก็หลับได้ตื่น8โมง 8โมงเสร็จก็อาบน้ำกินข้าวออกมาทำงาน9:30 นมาตอนนี้ก็อยู่ที่บขส.ลำปางนะคะ บรรยากาศก็จะแบบเงียบๆหน่อยตอนนี้ก็ยังไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้เป็นวันปกติไง เป็นวันพุธไง ลูกค้าเดินทางไม่ค่อยเยอะ ก็เลยแบบว่า ไลฟ์บ้างดีกว่า อันนี้กล้องหน้าเป็นไงบ้างคะ เสียงชัดเจนไหมคะ คาดว่าน่าจะไปถึงกรุงเทพก็ประมาณสัก สองทุ่มครึ่งได้นะคะ เพราะว่าวันนี้น้อยไง อาจจะแบบว่า รับน้อยแล้วก็เดินทางไปถึงเร็ว กรุงเทพ ไปถึงกรุงเทพแล้วกี่ฟ้าก็ไม่มีเดินทางเช้าเนาะ ก็ยังแบบว่ามีเพื่อน standby อยู่กรุงเทพอยู่นะคะ สวัสดีค่ะที่เข้ามาใหม่นะคะ อันนี้คือตอนนี้กิ่งฟ้ากำลังเริ่มแบบว่าหัดไลฟ์ ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube จะเจอมากขึ้น เพราะว่าปกติจะทำคลิปแบบเป็นตัดต่อตลอดเลยใช่ไหม ตอนนี้ก็เลยแบบว่า มาขอแบบเป็นไลฟ์สดบ้างดีกว่า แบบไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์ ไม่ต้องมีเสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศก็เงียบเหงา อันนี้เป็นรุ่นป.1 นะคะ ก็เป็น Star Class ก็จะอยู่ที่ 40 44 เบาะ สวัสดีค่ะ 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 มาจากลำปางเหรอคะ ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินทางออกจากลำปาง 11:30ค่ะ อันนี้ก็บรรยากาศรอรับลูกค้าอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เลยว่างก็เลยแบบพามา stream นิดนึงค่ะ ไม่กล้าเดินเยอะเดี๋ยวกล้องสั่นไง เพราะว่าตัวนี้ไม่มีระบบกันสั่น เดี๋ยวมันก็จะแบบสั่นๆนิดนึงเดี๋ยวลายตาไง ก็ตอนนี้ก็ stream สดอยู่นะคะ อันนี้คือแบบหน้าสดนะคะ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆเนาะ วันนี้แบบทาลิปเป็นสีแบบน้ำหมากนะคะ คือเวลาใส่แมสทุกคนจะไม่ค่อยแบบลงรองพื้นเยอะ ถ้าลงเยอะมันจะแบบว่าติดแมส ช่วงนี้ก็เลยแบบเลี่ยงๆรองพื้นนิดนึง รองพื้นบางตัวก็แบบถูกเหงื่ออะไรเงี้ย เหมือนวิ่งกลางวัน ถูกเหงื่อ มันก็แบบไหลเยิ้มติดแมสติดอะไรมันก็ไม่ไหวอ่ะทุกคน เดี๋ยวไปดูชั้นล่างกันดีกว่าเนาะ ลูกค้าเยอะไหมคะ ไม่เยอะเลย วันนี้ได้แค่ 6-7 ที่เองนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนิดนึงเนาะ อันนี้คือแบบดูบรรยากาศข้างใน อยากจะบอกว่าลำปางอ่ะ ถ้าหนาวก็หนาวสุดๆนะคะ แต่ถ้าร้อนก็คือแบบร้อนมาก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 อ่ะ เดี๋ยวจะแพนกล้องหลังให้ดูนะคะ คืออากาศเนี่ยคือเป็นบรรยากาศที่แบบว่าไม่ค่อยมีคนสักเท่าไหร่ เดี๋ยวพาเดินออกไปดูข้างนอกกัน บรรยากาศไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ อันนี้ก็แบบแอบไลฟ์นิดนึง เดี๋ยวพามาดูข้างนอกนิดนึงเนาะ ปกติมาไลฟ์กลางคืนใช่ไหมไลฟ์ TikTok กลางคืนมันอาจจะมองไม่เห็นอะไร แต่อันนี้คือไลฟ์กลางวันไง อาจจะมองเห็นบรรยากาศกลางวันที่บขส.นิดนึงนะคะ ก็จะมีแบบนิดเดียวเองนะคะ คือคนน้อย เห็นแล้วคิดถึง เห็นแล้วคิดถึงมากเลยค่ะ ต้องกลับมาแล้วนะ มาเที่ยวบ้าง ช่วงนี้ต้องไปน้ำตกไหม มันร้อนไง ก็มี plan กับเพื่อนอยู่นะว่าจะนัดกันไปเที่ยวน้ำตก ที่ลำปางเพราะว่ามีถ่านหินลิกไนต์อำเภอแม่เมาะ ใช่ค่ะ เป็นที่กิ่งฟ้าชอบไปอะค่ะ นั่นก็คือแม่เมาะชอบไปแบบว่าไปชมพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศข้างหลังก็ประมาณนี้ คือแบบเงียบค่ะ ช่วงนี้บริษัทเขาก็เปิดรับแล้วนะคะ ใครอยากมาเป็นอ๋อลูกทัวร์หรืออะไรนะคะ เสียงใครก็ไม่รู้ ช่วงนี้ก็เปิดรับแล้วนะ อาจจะปิดสิ้นเดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่า เห็นลงเพจไปแล้วว่าเปิดรับสมัครอยู่ แต่ตอนนี้กิ่งฟ้าไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวทับนะคะ แต่ว่าถ้าไลฟ์สดเสร็จก็จะปล่อยคลิปเหมือนเดิม เพราะว่าช่วงนี้ไม่มีเวลาตัดคลิปเลยก็เลยแบบว่า ขอไลฟ์แบบเป็นไลฟ์สดแล้วก็ ปล่อยเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย เชื่อ ช่วงนี้ที่ไปบ้านป่าเมี่ยงโอ้โหบ้านป่าเมี่ยงเหรอ อ๋อมีแพลนอยากไปมากๆเลยนะบ้านป่าเมี่ยงแต่ว่า ไปไม่เป็นอ่ะอยากไปดูดอกอะไรนะดอกพญาเสือโคร่งอ่ะที่เขาบอกว่าเหมือนดอกซากุระใช่ไหมที่บ้านป่าเมี่ยงอ่ะ แล้วมันก็จะมีแบบน้ำทานเป็นน้ำตกอะไรเล็กๆอย่างนี้หรอเหมือนไปที่แม่กะเออเขาเรียกอะไรนะ เดี๋ยวคิดก่อนตอนนั้นไปมา แม่แจ่มใช่ไหมคะ บ้านป่าเมี่ยงจะคล้ายๆแม่แจ่มใช่ไหมแบบร้านคาเฟ่เยอะแล้วก็อยู่บนเขาอะไรอย่างเงี้ย ไหนใครกินข้าวเช้าแล้ว กิ่งฟ้ายังไม่ได้กินอะไรแบบว่าหนักๆเลยนะมื้อเช้าก็กินทอดไข่พอดีน้องๆทอดไข่ให้ ตื่นขึ้นมาก็เลยแบบว่ากินทอดไข่ ทอดไข่เบาๆ วันนี้คิดว่าน่าจะรถไม่ติดเนาะถ้าไปกรุงเทพอะเพราะว่า วันนี้เป็นวันปกติ ปกติถ้าเป็นวันอาทิตย์นะทุกคนเข้ากรุงเทพก็จะรถติดมาก เดี๋ยวดูแชทก่อน ช่วงนี้นะคะแล้วก็แบบว่าที่ลำปางร้อน คือเห็นไหมตอนนี้ยังไม่ได้ติดแอร์เนาะก็เราก็รู้สึกร้อนอยู่วันนี้แต่งหน้าเบาๆเนาะเพราะว่าวิ่งกลางวันเราก็แบบไม่ได้แต่งหน้าหนา เอ๊ะวันนี้ไลฟ์มีคนมาดูด้วยน่ารักจังเลยอ่ะ ส่วนมากไม่เคยได้ไลฟ์ YouTube เลยเนาะส่วนมากจะไลฟ์เป็นแบบว่า เป็น TikTok มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยไปเล่น TikTok อะไรอย่างงี้เพราะว่าไลฟ์ TikTok มันเปิดเพลงได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็น YouTube กีฟ้าต้องไปหาเพลงที่แบบว่าถูกลิขสิทธิ์ก่อนกีฟ้าถึงจะแบบว่าไลฟ์ใส่มีเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย บรรยากาศมันเหงาๆมากเลยนะทุกคนดูแบบดูดิ คือขนาดเช้าตอนนี้อยู่ที่ 10 โมงกว่าเนาะอากาศร้อนอะคือแบบร้อนแต่เช้าเลยอะแต่ถ้าแบบว่ามาถึงถ้ากิ่งฟ้าไปถึงกรุงเทพประมาณกี่โมงครับ มาถึงกรุงเทพน่าจะประมาณ สองทุ่มครึ่งอะค่ะ เพราะว่ากรุงเทพลำปางนี้วิ่งอยู่ประมาณ 8 ชั่วโมง แต่ถ้าเป็น VIP ก็อยู่ประมาณ 8 ชั่วโมงกว่าๆแต่ถ้าเป็นป.1 จะอยู่ประมาณ 9 ชั่วโมง เพราะว่าป.1 จะจอดเยอะกว่ารถ VIP ไง มันก็เลยแบบช้า มันขึ้นที่อยู่แบบว่าลงเยอะไหม หรือว่าจอดรับเยอะไหม แต่ถ้าไม่มีจอดรับไหนเลย หรือว่าลงไหนเลยก็ไปถึงกรุงเทพเร็วเนาะ ก็ประมาณสัก2 ทุ่ม 2 ทุ่มได้ประมาณเนี้ย แต่ถ้าวิ่งกรุงเทพลำปางก็ ประมาณ3ไม่เกิน3 ทุ่มอะค่ะ เพราะว่า ออกต่างจังหวัดเหมือนเราออกจากกรุงเทพอย่างเงี้ยจะลงเยอะหน่อย วันนี้ก็ออก 11 โมงครึ่งไปถึงกรุงเทพก็พักนะคะ ก็ไม่ได้ออกเช้า ก็คือจะแบบไปออกอีกกลางคืนหรือว่าวันหนึ่งอย่างเงี้ยก็รอดูเพื่อนว่าเออเพื่อนอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่กลางวันเดินเยอะไม่ได้ร้อนข้างนอก แต่ว่าถามว่าในรถมีแอร์ไหมตอนนี้ไม่มี เพราะว่าเขายังไม่สตาร์ทแอร์ให้ เราก็แบบทนร้อนทนฝนไปก่อน อันนี้คือแบบด้านหลังเนาะ ปกติกิ่งฟ้าจะทำอยู่ชั้นสตาร์อยู่แล้วไง แต่ช่วงนี้วน วนกันไปอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่า ได้ขึ้น VIP บ้าง ขึ้นคาดเหลืองบ้าง ขึ้นป.1 บ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบได้หลายรูปแบบ สนุกไปแต่ละแบบอะไรอย่างเงี้ย ใครมาเที่ยวลำปางบ้าง มีไหม เที่ยวบ่อยไหมลำปาง กิ่งฟ้าไปแบบเยอะแล้วนะ คือแบบไปแม่เมาะไป แจ้ซ้อนก็ไปแจ้ซ้อนไป2 ครั้ง เป็นน้ำตกแต่ว่าไม่เคยขึ้นไปน้ำตกนะ ส่วนมากจะไปนวดมากกว่าที่แจ้ซ้อน เพราะว่าเขานวดดีมากๆเลย ตอนนั้นไปนวดแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลาย เสียงดังฟังชัดไหมคะ วันนี้คือเป็นแบบไลฟ์สบายๆนะคะ อันนี้คือถ่ายครึ่งนึงไม่ค่อยอยากให้เห็นชุดฟอร์ม ใครที่สังเกตได้ว่ากิ่งฟ้าทำไมใส่เสื้อแขนยาว เพราะกิ่งฟ้าไม่ชอบถ่ายคลิป ที่ติดชุดตัวเองสักเท่าไหร่ เพราะว่า ไม่อยากให้เห็นโลโก้ ได้ยินชัดเลยครับ พี่กิ่งฟ้า ขอบคุณค่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้ไหม ไม่ได้ พาเดินไปไหนเนาะ ก็ไลฟ์พูดคุยกันตอนนี้ คือกลางวันจะไม่ค่อยมีรถมาสักเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นรถมาถึงแบบช่วงเย็นๆนะคะ ที่บขส.อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ส่วนมากจะมาถึงช่วงเย็นๆอาจจะเป็นแบบว่ารถจากโคราชเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยระยองเชียงใหม่ มันจะเป็นแบบทางผ่านเข้าบขส.บางทีเขาแบบมีลูกค้าลงหรือเข้ามาปั๊มในเวลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องแวะมา เขาก็จะมีที่ขายตั๋วอยู่ที่นี่ เขาก็แวะมาส่งของมาส่งลูกค้า แต่ถ้าเป็นสายนอกเขาจะวิ่งแบบ ขึ้นลงขึ้นลงเหมือนลำปางไปลงอุตรดิตถ์อะไรอย่างเงี้ยไปลงพิษณุโลกลงแบบใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นสายที่กิ่งฟ้าวิ่งอยู่จะเป็นสายยาวนั่นก็คือลำปางกรุงเทพอะไรเงี้ยไปแรกหลักๆส่วนมากก็จะลงแบบสิงห์เหนือสิงห์ใต้ ประมาณนี้นะก็ลงอยุธยาอะไรอย่างเงี้ยลงบางปะหัน นวนครประตูน้ำพระอินทร์ประมาณนี้จุดลงของกิ่งฟ้าก็จะมีประมาณเนี้ยที่ไม่เคยพลาดนั่นก็คือเมเจอร์รังสิตจะต้องมีทุกเที่ยว เวลาจอดลงเนาะเวลาแบบว่าออกจากลำปางไปกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่ามีลงรังสิตทุกวันเลย อันนี้อาบน้ำแล้วนะ <laughs> อาบน้ำฉีดน้ำหอมแล้วเมื่อคืนรู้สึกว่าเพลียนิดนึงเมื่อคืนแบบลงตั้งแต่ตากน่ะ ก็ถือว่า มาถึงลำปางก็ได้นอนอยู่นอนตี 5 6 โมง 7 โมง 8 โมงได้นอน3 ชั่วโมงก็ออกมาทำงานต่อ ก็รู้สึกว่า เพลียๆนิดนึงแต่ว่าก็ซื้ออะไรที่มันสดชื่นกินนะก็คือแบบกินน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ย แต่ใจอะอยากกินส้มตำมากเลยวันเนี้ยแต่ว่า เราทำงานก่อนเดี๋ยวกลับมาเที่ยวหน้าถ้ามีเวลาก็จะกินส้มตำ อืม อันนี้รอเวลานะคะไลฟ์ข้ามรอเวลา มีอะไรจะถามอีกไหมถามพูดคุยกันได้นะ อยู่จังหวัดไหนกันบ้างเอ่ย คอมเมนต์ได้นะอยู่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยอันนี้คือบอกตรงๆว่าไม่ค่อยถนัดไลฟ์สดใน YouTube เท่าไหร่นะเพราะว่า คือ เราไม่รู้ว่าไลฟ์ออกมาแล้วจะเป็นยังไง ไม่ค่อยถนัดจริงๆเลยกับการไลฟ์ตัวเนี้ยเราก็แบบอยากลองไลฟ์เรื่อยๆไลฟ์แบบนี้คือแบบพูดคุยกันเรื่อยๆไง พูดคุยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพอกิ่งฟ้าไลฟ์เสร็จกิ่งฟ้าก็จะปล่อยให้เป็นแบบว่าสาธารณะก็จะไม่ลบ บางทีไลฟ์อ่ะบางทีมันไม่ให้กลับหน้าจอไงอันนี้คือแบบแนวนอนใช่ไหมบางทีแบบให้ไลฟ์แนวตั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราชอบแนวนอนมากกว่าเราถนัด ใกล้ถึงเวลาจะออกแล้วมีรถสายไหน ไปบัวขาวมั่งคะพี่กิ่งฟ้า บัวขาวอยู่จังหวัดไหนอะคะ บัวขาวโคราชไหมอะ บัวขาวอยู่ไหนอะ ช่วยบอกพี่กิ่งฟ้าหน่อยว่า จังหวัดอะไรจะได้อ๋อแนะนำถูกว่าอยู่จังหวัดนี้ บัวขาวอยู่ไหน ชัยภูมิเหรอหรือว่าอำเภอบัวขาวไม่คุ้นเลยอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ช่วยเมนตอบหน่อยเร็วอยู่จังหวัดอะไร กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ คิดว่าเป็นของไอ้นี่นะ ไม่รู้จะผ่านไหมอ่ะ ของเพชรประเสริฐนะคะไม่รู้ว่าผ่านไหมอาจจะเป็นแบบเยื้องๆหรือเปล่า อาจจะลงเส้นนอกหรือว่า เป็นมันจะมีเชียงใหม่อุบลแต่พี่กิ่งฟ้าไม่รู้เขาวิ่งเส้นไหนวิ่งเส้นขอนแก่นนะคะยโสธรอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อืมกาฬสินธุ์นี่ยากนะแต่ถ้าเป็นกรุงเทพอะรถเยอะนะกรุงเทพกาฬสินธุ์น่ะ อืมแต่ถ้าเป็นทางผ่านแบบเนี้ยมันค่อนข้างไม่ค่อยมีอาจจะเป็นอีกหลายต่อหรือเปล่าไม่มั่นใจ เหมือนไปลงที่แบบว่าไปลงชัยภูมิหรือไปลงขอนแก่นอุดรอะไรอย่างเงี้ย ขอนแก่น อืมสารคามอะไรอย่างเงี้ยสารคามใกล้สุด กาฬสินธุ์ ใช่ไหม อาจจะลำบากนิดนึงถ้าเป็นสายยาวแบบนี้นะแต่ถ้าเป็นกรุงเทพกาฬสินธุ์นี้หลายบริษัทมากๆเลยนะที่วิ่งไป แต่ของพี่กิ่งฟ้ามี แบรนด์พี่กิ่งฟ้าไม่มีกาฬสินธุ์นะ เอาหมุนอะไรอีกเนี่ย อืม คนขับมาแล้วค่ะ เราก็แบบ ร้อนอบผิวไปในตัว มองเห็นไหมคะ ขอบคุณครับจ้า น่ารักจังเลยวันนี้มาพูดคุยกันด้วยปกติไลฟ์ไม่ค่อยมีใครมาพูดคุยหรือคอมเมนต์นะ เพราะว่าเรายังเป็นมือใหม่ไงเรายังไม่เป็นแบบ professional อะไรอย่างเงี้ยเรายังเป็นแบบว่า คลาสสิกคลาสสิกอยู่อะไรอย่างเงี้ย อืม โอเคค่ะ ตอนนี้ก็17นาทีแล้วนะ พี่กิ่งฟ้าก็จะขออนุญาตทุกคนไปทำงานก่อนนะ ไปถึงกรุงเทพอาจจะไลฟ์อีกนะคะ เพราะว่าเวลาวิ่งรถเวลาทำงานอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยไลฟ์สดในเวลาทำงานนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน วันนี้พี่กิ่งฟ้าไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดกรุงเทพนะคะ คิดถึงกันด้วยนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย